รู้จักเฮียเพงจริงนะ
ครับผมรู้จักครับ
โอเครู้จักกันนะ อาจช่วยเป็นพยานให้ผมด้วยว่าผม ว่าเราได้มาอย่างนี้ ตอนเปิดในรายการเลยนะเนี่ย
อืม อืม
โอเค
โอเคครับผม
ปั๊บ เขาบอกว่าเขียนว่าช่างเล็ก
ช่างเล็กโอเค ครับผม
ไม่รู้ว่าของฝากผมหายไปเปล่า <laughs> นะ ก็มีแค่เนี้ย
ครับผม
นะ
ในจังหวัดก็
เนี่ย อ๋อของฝากน่าจะมีอยู่
อืม
เม็ดนี้มั้ง
อันนี้อะไรครับ อันนี้ก็เป็น
เม็ดนี้ของฝากของผมมั้งเนี่ย2 เม็ด
อ๋อ ครับ
เนี่ยก็มีแค่เนี้ย เนี่ย
อืม แค่นี้เหรอพี่
เอ้ย
โอ้
มีเม็ดนี้เม็ดนี้ด้วย ที่แรกถ่ายรูปมันเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอ
ใช่พี่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ย
โห โอ้ยออสการ์
อ๋อมันมีอีกชุดหนึ่ง
อืม
ชุดนี้ อ่า เออ เนี่ย นี่น่าจะเป็นของฝาก อ่า โอเค อันนี้ชุดนี้ กับชุดนี้ อ่า เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18ก้อน
ครับผม
ก้อนนี้น่าจะแรงเนี่ยก้อนเย็นๆ18ก้อน อันนี้ก็1นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 30อันนี้ของฝากผม
อ๋ออันนี้ของพี่เฮงใน3 เม็ดเนี่ยพี่
สามตัวไหน
3 เม็ดเนี่ยฝั่งเนี้ยครับ
เนี่ยเหรอของพี่เฮงเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ของฝากผม ใช่ไหม
ของพี่น่าจะเป็นไอ้อันนี้อะไรเขาเรียกอะไรนะ
เนี่ย ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
เออ โอเค อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้น่าที่แกว่าน่าจะไปที่อยากจะไปตรวจกันคือว่ามันเขาเรียกอะซัฟไฟร์
อ๋อเออเดี๋ยวผมตรวจดูให้ก็ได้
ครับผม
โอเคอันนี้ของผมเนาะ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวให้พี่เฮงเขาคุยก่อนอันนี้3 เม็ดนี่ของพี่นะของ
ใช่ครับ
พี่เฮงเขาแล้วอันนี้ก็ของพี่เฮงหมดเลย
ใช่ครับผม
โอ้ นึกน่าจะขอแกสักเม็ดนั้นเนี่ย
แล้ว และหายเพทายไปชุดหนึ่งเลย
ฮะ
เพทายหายไปหมดเลย
อืมผมว่าน่า จะประมาณนั้น
ครับผม
นะ
ฝากเพื่อนเขาไว้แล้วก็เขาบอกให้เพื่อนเขาขาย
อืมก้อนนี้นะไอ้ตัวนี้นะที่เตรียมมาแล้ว
แล้วก็ อีกวันหนึ่งเขามาบอกว่าขายไม่ได้
อืม โอเคตัวนี้โทพาสจับเย็นเจี๊ยบเลย
ครับ เขาบอกว่าเขาบอกขายไม่ได้ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวรบกวนพี่อะส่งกลับมาให้ผมหน่อย ผมก็เลยส่งที่อยู่ส่งอะไรไปให้แก
ครับ
แล้วก็อีกสัก วันสองวันเขาก็โทรมาบอกว่าของกลับมาแล้วนะอยู่ที่เขา
อ่า
อืม เขาบอกเดี๋ยวเขาส่งมาให้
อืม
แต่พี่ลองตรวจไอ้3 เม็ดนั่นคืออะไรนั่นแหละนั่นแหละ
ก็เป็นโทพาส โทพาสทั้ง3 เม็ดนั่นแหละ มันไม่ขึ้น diamond
อ๋อโทพัสใช่ไหมพี่
ใช่เป็นโทพาส จับแล้วจะเย็นหน่อย ตัวนี้อบแล้วสีไม่ขึ้นใช่ไหม ดูของฝากเราก่อน
อืม
<laughs> ความแข็งอยู่ระดับ 4-5 มันเป็นไอ้นี่ อ่ะ อันนี้ตรวจแล้วเนาะอันนี้เป็นพวกสปีนิว โทพาสเหมือนกัน ระดับสปีนิวพวกโทพาสเป็นพลอยเหมือนกัน
โทพัสหมดเลยอะพี่
น่าจะคัดหมดแล้วแหละ ตัวระดับสปีนิวพวกอะไรเนี้ยอบน่าจะเปลี่ยนสี แต่น่าจะไม่
อ๋อ
น่าจะเปลี่ยนสี ก้อนมันไม่ก้อนมันเจียยากมันลำบากมันเจียได้เล็กได้กระหลัด
อันนั้นคือ
ได้ครึ่งกระหลัด เฮ้ยเฮียเพลงนี้เขามีของดีเยอะนะเนี่ย
<laughs>
ตรวจเร็วๆเลยแล้วกันเนาะถ้ามันขึ้นไดมอนด์ก็จะบอก นี่สปีนิว
อืม
นี่คอร์ส ระดับสปีนิว นี่โทพาส โทพาสผมใส่นี่เลยแล้วกัน ถือว่าผมเช็คให้แล้ว ถ้ามันขึ้นระดับกันเดียวกันผมใส่ให้ในกลุ่มถุงเดียวกันเลยนะ เสียดายไม่ได้เห็นพวกไอ้ตัวนั้นเนาะ อยู่ระดับเคอริเมอร์หลายตัวเลยนะเนี่ย ถือว่าขายไม่ได้ ไอ้ตัวขายได้ไปหมดแล้ว
ไอ้ในถุงนี่น่าจะเป็น ครับ
ฮะ ว่าไงเอ่ย
Diamond ตอนแรกไอ้สามเม็ดนั่นแหละเขาก็ อืม
ตรวจไม่ถึง diamond นะเครื่องผมอะ มันได้แค่ไอ้นี่เอง
อ๋อ
แค่โทพาส โทพาสหรือบุษราคำนี่เอง ที่มันเป็นสีเหลือง แต่ตัวนี้มันไม่มีสีไง แต่จับดูจากคุณสมบัติของเขานี่มันเย็น มีก้อนเดียวที่เป็นโทพาส ผมแยกให้แล้ว นอกนั้นเป็นพวกคอร์สพวกสปีนิวหมด
ครับผม
ก็ หลักร้อยถึงหลักพัน อ่ะ ดูตัวนี้ให้ เพราะนั้น
ครับครับ
ไม่ใช่เพชรนะ
เพทายเหรอครับ
เป็นพวกคอร์สเฮอริเมอร์
เพทายมันอยู่ความแข็งมันอยู่ระดับ ใช่ไหม 7 7 8ปะ
7-8
อืม
เป็นคอร์สเฮอริเมอร์นะ ก้อนนี้สปีนิว ได้เป็นบอกมุม
เพทายสีแดงเขาก็ซื้อมัน
ฮะ
หมื่นนั่นนะ
เพทายสีแดง
เพทายเขาซื้อมันหลักหมื่นอยู่นะไอ้สีแดงๆอ่ะ
อ๋อเหรอ ตัวไหนตัวเนี้ยเหรอ
อืม
ขึ้นไม่สูง
ของพวกนี้ก็จะไม่ อืม ไอ้พวกนี้จะขายไม่ค่อยได้
ขาย
ใช่ไหมพี่ขายยากใช่ไหม
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้หลักร้อย อีกอย่างมันไม่ค่อยมีสีไงถ้ามันมีสีมันก็จะมีอีกราคาหนึ่งไง เขาขายอันเนี้ยขายเป็นกิโล แต่ถ้าไป
อืม
เจียไปอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นเม็ดละ200 300 400 500แล้วแต่ขนาด แล้วแต่คนชอบ
พวกนี้จะขายไม่ได้นะพี่
ใช่ใช่มันถ้าเป็นพวกขึ้นแนวหยกแนวอะไรมันจะขายไม่ค่อย
กราบสวัสดีนะครับ เมื่อได้ดูคลิป จบไปแล้วนะครับ หวังว่าคงจะได้ความรู้นะครับ แล้วก็ ประสบการณ์นะครับ ใหม่ๆนะครับ ผมก็พยายามอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะฮะครับ ตามเวลาว่างเนาะ <laughs> นี่ก็ทำดองไว้ตั้งหลายเดือนนะครับ ยังไม่ได้อัปเดตเลย อันนี้ก็มีโอกาสอัปเดตก็อัปเดตมาเรื่อยๆ ก็เลิกงานมาทำงานดึกนะครับ แล้วก็เลิกงานเช้าแล้วก็กว่าจะนอนอีกครับ ตอนนี้ก็ดูอาการง่วงหน่อย นะฮะ ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วช่องของเราก็มีรายได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มากนะไม่มากไม่มากนะครับสำหรับผู้ที่ คอยดูและกดติดตามแล้วก็ดู คลิปวิดีโอโฆษณานะครับ แล้วก็ ส่งมาตรวจนะครับก็ทางช่องเราก็มีรายได้นะเรื่อยๆ แต่ก็ไม่มากนะครับ ไม่ฟู่ฟ้าส่วนมากจะตอบ เน้นตอบฟรีส่งรูปมาตอบฟรีมากกว่านะครับ คือไม่อยากให้เสียสตุ้งสตังค์มาก นะเน้น แต่ถ้าใครอยากจะ ตรวจจริงๆนะฮะหรืออยากจะ ได้ความรู้หรือว่าเอามาโชว์เอามาอะไรเงี้ยก็ สนับสนุนช่องเราก็โอเคครับ ก็ยินดีรับตรวจนะครับ นะฮะ ก็อันไหนที่มีปัญหาอะไรเงี้ยครับก็เราก็จะทำเป็นคลิปไว้ส่วนมากที่ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป พอจะตรวจสดตรวจออนไลน์มาถึงปุ๊บก็โทรติดต่อ กันเลย เหมือนอย่างที่คลิปตัวอย่างนี้แหละครับ นะฮะไว้เป็นหลักฐานว่า ในกรณีที่ว่า มัน มีค่านะครับ แล้วก็เราต้องส่งคืนนะครับ อันไหนที่ ส่วนมากเราจะดูเสร็จแล้วเราก็ส่งคืน รีบส่งคืนไม่ค่อยดองนะครับ นอกจากฝากหรือจะให้หรือให้หรือฝาก แต่เราก็ไม่ค่อยจะรับฝากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันขายยากนะครับ ส่วนมากที่มาตรวจนี่ก็จะเป็นพวก Herkimer diamond quartz นะส่วนมากคอร์สแล้วก็เป็นพวกหินนะครับ แร่พวกแร่เงินแร่ทองแร่โลหะเนี่ย ช่องเราไม่รู้นะผมบอกตรงว่าไม่รู้เรื่อง พวกนี้เท่าไหร่ทั้งที่ว่าพวกแร่โลหะเงี้ยมันก็มีราคานะครับ ถ้ารู้ชนิดรู้อะไรเงี้ย ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องนั้นจริง ๆ นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ไปศึกษาเลยนะครับ ก็ยัง ไปหาผู้ที่มีความเชี่ยวชาญยังไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับพวกโลหะนะครับ เนื่องจากไม่มีเวลาว่างก็มีเวลาว่างแค่ตรวจตอบแค่นั้นแหละครับ ก็ พยายามหาความรู้ไป อีกที่หนึ่งหรือถ้าใครมี แนะแนวทางว่ามีผู้รู้เรื่องเกี่ยวกับโลหะแต่ละชนิดนะครับ เกี่ยว ไปแร่ถลุงหรือไปขายยังไงอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนรับซื้อนะครับก็ช่วยแนะนำมาอีกทีนะผมจะได้แนะนำสมาชิกที่เขามีเขาสะสม ไปในช่องทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์แล้วก็มีรายได้ขายได้แล้วก็ อาจจะเป็น ตรงนั้นอาจจะเป็นแหล่งชุมชนที่มีชื่อเสียงขึ้นมาก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีอะไรมาก บ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ